สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ คลิปนี้นะครับผมมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Toyota เอส ที แปดหก นะครับหรือเป็นลายเดียวกับพวก Subaru นะครับตัวนี้นะครับสังเกตง่ายๆนะครับลายของเขา นะครับผมก็จะเป็นก้านคู่ๆเรียวๆนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ Toyota ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นล้อ Toyota นะแต่ถ้าเป็น Subaru อ่ะฝาก็ขนาดเท่ากันแต่เป็นลายโลโก้เป็น Subaru นะครับอันนี้เป็น เอส ที แปดหก แท้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับผมหลังล้อนะครับอ่าเปิดไฟด้วยครับคุณโบครับผมอันนี้ล้อแท้นะครับผม made in Japan นะครับอ่านี่ เห็นไหมครับสองก้านนะก็คือข้างบนเป็น made in นะครับข้างล่างเป็น Japan นะครับผมอ่าอันนี้ made in นะครับอ่าแล้วแต่สะดวกเลยครับช่างกล้อง ครับอ่านี่ made in นะครับแล้วก็ข้างล่างเป็น Japan นะอันนี้ล้อแท้ นะครับอ่าไปแล้วครับผมหน้าร้านเราครับ ยังการอยู่กับสนามแข่งเลยของห้างนะครับผมครับแล้วก็ขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับกว้างเจ็ดออฟเซ็ตอยู่สี่สิบแปดนะครับอันนี้เป็นล้อแท้นะครับผม อ่าแล้วก็มีลายบอลอ่านี่นะครับเห็นไหมครับมีเขียนว่าซูบารุเห็นไหมแต่ว่าล้อตัวนี้จะเป็นล้อของ Toyota แปดหกนะแต่ว่าเขาเขียนเป็นซูบารุเพราะล้อมันสเปคเดียวกัน ครับผมใช้ด้วยกันได้ นะครับอ่า ชุดนี้นะครับล้อพร้อมยางนะครับผมขายอยู่ประมาณสักสองหมื่นบาทบวกลบนะครับตัวนี้เป็นขนาดห้ารูร้อยนะครับใส่ได้กับรถ Toyota Altis Vitz Prius Corolla แล้วก็ Sienna ได้ทุกรุ่นเลยครับผมหน้าร้านเราจะเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับผมอ่าเดี๋ยวดูดูได้นะครับผมหน้าร้านเราอยู่เต็นท์สีขาวแดง นะครับ ร้านอยู่ติดถนนใหญ่ นะครับผมอ่านะครับตอนนี้เขาเริ่มออกมาจากหลังบ้านกันแล้วนะครับผมเมื่อกี้ขายเข้าไปในหลังบ้านกัน นะครับก็คือบางทีถ้าลูกค้ามาหน้าร้านนะครับได้ยินเสียงรถเสียงอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลดูในคลิปนะเพราะว่าร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่มันบ่งบอกถึงการเดินทางที่สะดวกนะครับเราไม่ได้อยู่ตรงโซนที่รถติดนะครับโซนที่รถติดคือจะเป็นโซนที่ลงใต้ไปแล้วพวกบางกะดีอะไรพวกนั้นลงไปนะครับแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ นะครับแล้วก็ทางด่วนที่มาร้านของเรานะครับจะมีทางด่วนทั้งหมดสองสายนะครับก็คือสายที่ผ่านในเมือง นะครับกับสายที่ว่าวิ่งมาจากวงแหวนทางอุตสาหกรรมนะครับที่ผ่านช้างสามเสียน นะครับผมยังไงก็มาใช้บริการกันนะร้านเราจะหยุดเฉพาะวันพุธเท่านั้น นะครับก็คลิปนี้ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ